สวัสดีครับ ผมนายกฤตเมธ ศุจินธรารหัส บี หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง นะครับ วันนี้จะมาเอ่อ พูดถึง จะพูดถึงอินโฟรกราฟิกการปฏิบัติการที่ สี่ นะครับ การควบคุมระบบก๊าซชีวภาพจากมูลสุกรนะครับ ผมจัดทำโดยผมนายกฤตเมธ ศุจินธรานะครับนำเสนอ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิตยาบุญเทียนนะครับ ครับ ต่อไปก็จะพูดถึงองค์ประกอบของก๊าซชีวภาพนะครับ ผมก็ก๊าซชีวภาพที่ได้มานะก็จะได้มีเทน คาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับผมก๊าซมีเทนเนี่ยก็คือจะเป็นก๊าซไวไฟนะครับผมไม่มีสีไม่มีกลิ่น เป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนะครับของแก๊สธรรมชาติ ใช้เป็นแก๊สเชื้อเพลิง และใช้ในอุตสาหกรรม สังเคราะห์โปรตีนนะครับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากการเผาไหม้โดยสมบูรณ์ของธาตุคาร์บอน หรือสารอินทรีย์ที่เป็นแก๊ส เอ้ย เป็นแก๊สเนี่ยหนักกว่าอากาศนะครับ และไม่ติดไฟจึงใช้ทำเป็นสารดับเพลิงได้นะครับ อันสุดท้ายนะครับผมก็คือ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับผมไม่มีสีไม่มีกลิ่นเหม็นเหมือนไข่เน่านะครับ เป็นแก๊สพิษ ประกอบไปด้วยธาตุไฮโดรเจนหรือ กำเอ่อกำมะถันนะครับผม ซึ่งสิ่งนี้นะครับผมก็จะออกมาจากก๊าซชีวภาพ <coughs> ออกมาจากสุกรของหมูนะครับผมก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็จะแบ่งได้มีเทน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไฮโดรเจนซัลไฟด์และก๊าซอื่นๆอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต่อไปนะครับจะพูดถึงกระบวนการการผลิตก๊าซชีวภาพ เป็นกระบวนการแบบไม่ใช้อากาศนะครับผมก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ ได้แก่ไฮโดรไลซิส อะซิโดเจเนซิส อะซิโตเจเนซิส แล้วก็เมทานโนเจเนซิสนะครับ ในหัวข้อแรกไฮโดรไลซิสก็จะเป็นขั้นตอนที่ย่อยสารโมเลกุลสารประกอบอินทรีย์เชิงซ้อนขนาดใหญ่ให้เปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบที่ละลายน้ำได้นะครับ มีความซับซ้อนน้อยลงและมีขนาดโมเลกุลเล็กลง สำหรับน้ำเสียประเภทแป้งจะเป็นการเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดียวและน้ำตาลโมเลกุลคู่ ในหัวข้อที่สอง อะซิโดเจเนซิส เป็นขั้นตอนที่จะย่อยสลายสารที่ได้จากขั้นตอนแรกให้เป็นกรดอินทรีย์ชนิดโมเลกุลเล็ก เช่น กรดอะซิติก หรือ acetic acid กรด โพรไพโอนิก หรือ propionic acid กรดวาเลริก หรือ valeric acid และกรดแลคติก หรือว่า lactic acid โดยกรดทั้งหมดจะมีส่วนจะมีสัดส่วนของกรดอะซิติกสูงที่สุด นอกจากนี้ยังเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจน ส่วนอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นเล็กน้อยคือแอมโมเนีย ไฮโดรเจนซัลไฟด์ แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ ในหัวข้อที่สาม Acetogenesis นะครับ จะเป็นขั้นตอนที่จะย่อยสลายสารประกอบ ให้เป็นกรดไขมันระเหยง่ายที่มีอะตอมไม่เกิน สอง อะตอม ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการประกอบด้วยกรดอะซิติก ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซไฮโดรเจนนะครับ ในข้อที่สี่นะครับ เมทาโนเจเนซิส เป็นขั้นตอนที่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการย่อยสลายในขั้นตอนที่ผ่านมาให้เป็นก๊าซชีวภาพ โดยมีผลิตภัณฑ์คือก๊าซมีเทน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ แล้วก็ไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ หัวข้อต่อมานะครับ จะพูดถึงประโยชน์และผลตอบแทนที่ได้จากก๊าซชีวภาพ ก็จะมีอยู่สามหัวข้อก็คือ หนึ่ง การอนุรักษ์พลังงาน สอง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และ สาม การเกษตร ในหัวข้อแรกการอนุรักษ์พลังงาน ก็จะเป็นก๊าซชีวภาพ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร สามารถทดแทนพลังงานในรูปแบบต่างๆได้ ดังนี้ ก๊าซหุงต้ม หรือ แอล พี จี ทดแทนได้ ศูนย์จุดสี่หก กิโลกรัม น้ำมันเบนซิน ทดแทนได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด ลิตร น้ำมันเตา ทดแทนได้ ศูนย์จุดห้าห้า ลิตร พลังงานไฟฟ้าทดแทนได้ หนึ่งจุดสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ในหัวข้อที่สอง การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การใช้เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพในการจัดการน้ำเสียในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่ง ลดปัญหามลพิษทางน้ำ โดยสามารถบำบัดและลดสารปนเปื้อนของสารอินทรีย์ในน้ำเสียได้ตามที่กฎหมายกำหนด สอง ลดปัญหากลิ่นเหม็นและแมลงนำเชื้อโรค สาม ลดการปล่อยทิ้งก๊าซมีเทนสู่บรรยากาศ เป็นการช่วยลดอัตราการเกิดภาระเรือนกระจก ซึ่งเป็นต้นเหตุให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น ในหัวข้อที่สาม การเกษตร การใช้เทคโนโลยีก๊าซชีวภาพในการจัดการน้ำเสียในฟาร์มเลี้ยงสัตว์ ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านการเกษตร คือผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ในการเพาะปลูกและปรับปรุงดิน ทั้งในปุ๋ยรูปแบบแห้งและปุ๋ยน้ำได้เป็นอย่างดี ต่อมาจะพูดถึงการวิเคราะห์ผลสมการที่เกี่ยวข้อง จากสมการที่เห็นในสมการแรกคือ เอฟ เอ็ม เท่ากับ ซี โอ ดี คูณ คิว ส่วนด้วย เอ็ม แอล วี เอส เอส คูณ วี เราจะมาดูกันที่ว่า เอฟ เอ็ม นะครับ คืออัตราส่วนของอาหารกับจุลินทรีย์ ค่า Q คืออัตราการไหลของน้ำเสีย ค่า ซี โอ ดี คือ ซี โอ ดี ของน้ำเสีย ค่า V คือปริมาณของจุลินทรีย์ ส่วน เอ็ม แอล วี เอส เอส คือความเข้มข้นเฉลี่ยของแบคทีเรียในถัง ในส่วนของค่า เอฟ เอ็ม ratio ยิ่งมีค่าน้อยก็จะยิ่งดีนะครับ ต่อไปสมการต่อไปนะครับ คือ โอ แอล อาร์ เท่ากับ ซี โอ ดี คูณ Q ส่วนด้วย V เท่ากับ ซี โอ ดี ส่วนด้วย เอช อาร์ ที นะครับ ค่า โอ แอล อาร์ คืออัตราภาระบรรทุกสารอินทรีย์ ค่า ซี โอ ดี คือปริมาณออกซิเจนทั้งหมดที่ oxidizing agent ในการย่อยสลายสารอินทรีย์คาร์บอน ค่า Q คืออัตราไหลของปริมาตร ค่า V คือปริมาตรรวมภายในถัง ส่วน เอช อาร์ ที คือระยะเวลาในการกักเก็บ ซึ่งระบบนี้สามารถเพิ่มสมรรถนะได้ โดยที่ หนึ่ง อัตราการบรรทุกสารอินทรีย์ภายในระบบเป็นตัวแปรสำคัญ สอง การเปลี่ยนแปลงปริมาณสารอินทรีย์ในระบบให้เป็นให้กลายเป็นก๊าซมีเทน สาม ค่าอัตราการบรรทุกสารอินทรีย์จะแตกต่างกันไปตามธรรมชาติ ก็จะทำให้ค่าของ โอ แอล อาร์ เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ผมก็ขอจบการพรีเซนต์เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ